เอาเรียบร้อยครับ carry เขาล่วงไปแล้วแล้วนาคอนก็โดน เฮ้ยโคตรโหดดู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 กูดูกูมาดิ ข้างแล้วเว้ยไว้เลยแสนเกมไอ้แต่ดู position กูยิงได้เรื่อยๆอ่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel คำอย่างนี้ผมกดให้ดูก่อนแล้วกันวันนี้ผมมาทำอะไรวันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin ไวโอเลตกิจงาย Channel โดนไปเอ่อผมไปดูมาแล้วเอ่อสิบสามทีเท่าไหร่นะสิบสามทีโดนไปเกือบ สามพัน กว่าไหมสองร้อยเก้ากิจงาย Channel โดนไป สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะครับผมโอ้โห คือไวโอเลตเป็นตัวที่ผมเล่นเยอะมากนะครับเป็นตัวที่ผมเล่นเยอะมากรอบแรกเลยเขาจะให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมเนี่ยอ่าแล้วผมก็ได้เลยชัวร์มา ตีมี่ อ่าก็ถ้าเราสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยยี่สิบเก้านะครับสุ่มสิบครั้งนะครับจะพิเศษนะครับผมสองร้อยเก้าสิบไปเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสุ่มไปเลยไปคือผมก็ผมก็ไม่อยากจะเสียคูปองเยอะเท่าไหร่ช่วงนี้เออลูกเนี่ยก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันครั้งแรกไปแต่ผมจะนับไว้ให้ด้วยนะครับ ยินดีด้วยคุณได้รับเม็ดเลือดเหรออ๋ออัญมณีสีเลือดถ้าผมได้สามอันเนี่ยผมจะได้ skin ไวโอเลตกดหนึ่งครั้งก็ได้แล้วครับน้องๆโอ้โห อย่าบอกนะกดสามครั้งอะถ้าผมได้แค่สามถ้าผมกดสามครั้งอย่าไปแชร์นะเดี๋ยวเขาอิจฉากดครั้งที่สอง อ๋อ เกลือเลยกดครั้งที่สาม เออผมได้ตูเลนด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ตูเลนด้วยเหรอตัวเนี้ย ใช่เหรอจริงปะเนี่ยแลกรับรางวัลอย่างเงี้ยเหรอแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะครั้งที่สามผมก็ได้ของแล้วว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะกดแค่สามครั้งผมก็ได้ skin ตูเลนแล้วครับ อ๋อแม่งหลอกมาเรามาต่อกันเลยครั้งที่สี่ยาวไปยาวไป เป็นไงอารมณ์ดีไงมาไวโอ้โอ้ florentino นะครับอันนี้จะได้เป็นเพชรสามสิบห้าเพชรนะครับผมไปลองมาแล้วเมื่อกี้ แม่งเอ้ยครั้งที่สี่ครับขอของที่อยากได้เลยสิวะ อ้าวเว้ย สี่ครั้งก็ได้แล้ว เฮ้ยแต่ผมแต่ผมดูไปดูมาแล้วที่เหลือมันขยะหมดเลยนี่หว่าแต่โอเคแล้วครั้งที่ห้าไป ครั้งที่ห้า อืมอืม สองมาคูปองก็โอเคก็แพงอยู่นะตอนนี้ผมโดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูปองครั้งที่ห้าผมก็ไม่อยากจะจ่ายเยอะว่ะผมมีผมรู้แล้วผมมีราชาเกลือหนึ่งคนไปให้แม่งมากดให้ดีกว่าไอ้ที่นี่มันกดอะไรก็ได้เลยเป็นหนึ่งนะไปตามราชาเกลือมาก่อน ไอ้เกลือ ไอ้เกลือไม่อยู่ไปครับครั้งที่หก มาต้องมาแล้ว ไม่ อะไรเนี่ยแล้วผมก็สามารถใช้ไอ้นี่นะครับกดฟรีได้หนึ่งครั้งแรกสามสิบอันกดฟรีได้หนึ่งครั้งครั้งที่หกง่อยไปนะจ๊ะฟรีฟรีของฟรีเนี่ยของฟรี เฮ้ย มึงก็เกินไปเกินไปหรือเปล่ายาวไปครั้งที่เจ็ดครับผมมาแปดแปดแล้วเริ่มไม่สนุกแล้วเนี่ย แปดแล้วเก้าแล้วครั้งที่เก้าแล้วเชมันหลอกเว้ยมันหลอกให้ผมสองเม็ดแรกเว้ยครั้งที่สิบ อุ๊จอดับ สิบเอ็ดโอ้ก่อนจะได้เล่น skin แต่ละ skin โอ้โหอย่าอย่าบอกนะสิบสองจริงทะลุกิจทะลุช่องอื่นไปแล้วโอ้โห สามมาแล้ว สิบสามทีเท่ากับกิจงายเลยนี่กดไปสิบสามทีนะครับก็โดนเท่าไปกับช่องกิจงาย Channel เลยนะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยกูจะเกลือได้แถมกดฟรีไปอีกสามห้าทีหกทีเฮ้ยมาแล้วครับ skin ไวโอเลต
Everything turns to dust,
โอ้โ ห
and so will you.
Demonic เฮ้ยโคตรเท่ไปดิครับเจอไวโอหนึ่งแสนตาเข้าไปก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอค่าคูปองคืนหน่อย เดินสามดิเดินสามดิ อู้เวลาแดดไปอ๋อแล้วรวมปืนเป็นปืนเดียวเว้ย
Does not change reality.
ไม่ไม่ไม่กิ้งอ่ะ เอ้ยหลบหลบหลบก่อน โอ้เอ้ยโอเมก้ามาดิ เอาเอาเอาจะเอาไงเอา
First blood!
เอาเอาเอาจะเอาไงโอเมก้าคิดว่ามึงอมตะมั้งมึงเดินใส่กูแบบเนี้ย ผมขึ้นสูงนะครับขึ้นสูงเพื่อเวทนะ ครับผม
What is this power flowing within me?
เอาแล้วนกครับนก ครับ นกอะไรแล้วเออนกอะไรวะเอ้ย อุ้ย
An ally has been defeated.
เขายังได้อีกรอมันยิงนัดนั้นก็ได้เขายิงโอ้โหรีบไปไหนเนี่ยรีมิกเอ้ย
Been defeated.
นี่ครับ ไวโอเลตนะครับต้องกิ้งบ่อยๆนะครับเป็นเกียร์ต่อเขาอยู่เงี้ย โอเมก้ามาครับ กลัวนะครับ เอา มาดิมาดิ อุ้ยนาคอนมา อ้าวเรียบร้อย อ้าวโจอย่างงี้โจครับเทนแม่งโหดจัดเลย
Those without honor have no place on the battlefield.
This is my true strength.
มากังก้ามาครับผมยิงหมดยิงได้ครับ นาคอสจะรอผมแดดไป เอาไอ้เขียวหลงทิศ ไอ้เขียวหลงทิศนาคอสมาจะแซะผมเว้ยนาคอสจะแซะผม
An enemy has been defeated.
ยิง position ก๊อต ไอ้ก๊อตมันรอแซะอยู่ เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
Those without honor have no place on the battlefield.
เรียบร้อยเอาไข่โป้งเอาไปดี ไม่ กิ้งแล้วเว้ยเราไปแดดเว้ย
Those without honor.
skin นี้แดดเว้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้เขียว แม่ง เอ้ยมันเกิดมาไวจังวะ
Those without honor
แล้ว skill สองผม skill ที่ปุ๊บปุ๊บ เอา wave ก่อนเอา wave ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่รวย
Who can stand against me?
Those without honor have no place on the battlefield.
เอาเอา เอาไงเอาไงเขียวเอาไง เอาไง เอาไงผมได้หมดอย่าเก็บเลือดกู ไปมึงไม่มีเลือดกลับบ้านไป
Those without honor have no place on the battlefield.
ไงโอ้โหหลุมหลุมเป็นรูเบลเลอร์เลยว่ะปักปัก เฮ้ยมัน โมซัวตัวเหล็กอะไรแถวนี้เนี่ย
Forgetting
แล้วมูหลาดผมมาปิดนะครับมูหลาดผมมาปิดนะ
does not change reality.
ต้องเอาไอ้นี่ก่อนเอารถซี่ก่อน มันมาอุ้ยโดนว่ะแต่ไม่เป็นไรเละฟันนิดเดียว
An enemy has been defeated.
โอเคกลับบ้านพอดีมันนาหมดขอบใจนะ
The shadows shall be my path back to glory.
ขอบใจ ที่ไล่กลับบ้านนะจ๊ะโอ้โหดูท่า warp ดิ ออร่าหนาเกินแล้วก็มีคนมาเกาะอยู่ข้างหลังแล้วก็ warp กลับบ้าน
What is this power flowing within me?
หลุมเป็นรูเบลเลอร์เลยท่ามันดูรุนแรงจังอะน้องๆ ท่าดูรุนแรงนะครับแต่ความเบายังเหมือนเดิมนะครับผมความเบาเท่าเดิม
Has been defeated.
This feeling. Why does it feel so familiar?
position ผมนี่ god มากหนึ่งแสนเกมไม่ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเออ
Those without honor have no place on the battlefield.
โอ้ยังโดนบ่อย
Ultimate.
Who can stand against me?
An ally has been defeated.
โดนครับโดนโดนอยู่ในนั้นแหละอยู่นั่นแหละแต่เพื่อนต้องมาช่วยว่ะ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
ทำไม่ได้ว่ะมันปิดป้อมอ่ะโอเมก้าปิดป้อม
Power cannot be mine.
An ally has been defeated.
ต้องเอาคืนเนี่ยต้องเอาคืนให้ผมนะเนี่ย ไอ้เขียวนี่มาบ่อยอย่างวะ
Burning darkness!
ผมต้องรอหลบพิซไซไปลาก่อนฟอเรนลาก่อน
Forgetting does not change reality.
ถ้ามึงอยู่ตรงนั้นนะลาก่อน
An ally has been defeated.
โอ้เข้าไป ได้แค่เจ็บว่ะวัยรุ่น
An enemy has been defeated.
No, this power cannot be mine.
มูหลาดรอไอ้นาคอสรอเสยผมอยู่เว้ย อ้าวไปไหน ติดเลสนะครับ ติดเลสนะครับไปไหนครับ แม่งเอ้ยโดนไอ้เขียวอีกแล้วว่ะไอ้เขียวนี่ตัวเบรกผมเลยเว้ย เดี๋ยวเจอไข่โป้งผมโดนแน่มันต้องโดนแน่ไข่โป้งเนี่ย ไม่อยู่ไม่อยู่
Take this! There's nowhere to run!
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาสวยโฟเลนสวย
Those without honor have no place.
นาคอสยังอยู่ครับนาคอสยังอยู่ เอาเรียบร้อยไข่โป้งไปสิมึง ไม่กลับไงจะทำเซียนไง เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนกระสุนปืนกูเนี่ยไม่กลับบ้านเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ดีที่เอาเลฟไปแล้วครับ
Why does it feel so familiar?
ต้องแบบ
Within me.
An ally has been defeated.
เอาเอาเอาจะยิงแลกก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะอยากจะแลกกับผมอะ นำให้หน่อยนำให้หน่อยนำให้หน่อย
Your tower has been destroyed.
โอ้ย เส้นนี้ยิงไม่ถึง เอาเรียบร้อยครับ carry เขาล่วงไปแล้วแล้วนาคอนก็โดน เฮ้ยโคตรโหดดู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 กูดูกูมาเด้ ข้างแล้วเว้ยไว้เลยแสนเกมไอ้แต่ดู position กูยิงได้เรื่อยๆอ่ะเขาเรียกว่า position god สมัยแข่งอ่ะ ดูเอาแล้วกันเลยใครขึ้นอ่ะ โหดเกินน่ะดูดิมีคนยังมีคนจมอ่ะอันนี้ผมผมพูดจริงนะเรื่อง carry อ่ะมันต้องถ้าเราใครขึ้นอ่ะมันจะหลบ skill แล้วก็ทำ damage ไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
อันนั้นเขาจะเรียกว่า position god อยู่ในระยะยิงเราเจ็บตัวได้แต่ไม่ต้องตายจำไว้นะครับไม่ใช่เราไม่โดน skill นะเจ็บตัวได้แล้วก็ทำ damage ได้
An ally has been defeated.
ดูเนี่ยดู position ผมเนี่ย
Legendary! Who can double kill?
ไม่ตามไม่ตามเราไม่ตาม
Your team has destroyed a tower.
ดีเทียหาย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอ้า อะไรกันครับเนี่ย
Legendary!
พอยังยังไม่จบครับเราจะทรมานครับเราผมสายทรมาน สามทางครับยูทูบเบอร์แต่เราดูเดี๋ยวดูวิธีการเล่นนะครับ position god ของ carry
Legendary!
Is my true strength.
เนี่ยทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับตัวเรา
Take this! There's nowhere to run!
Shut down!
Who can stand against me?
โถ่เอ้ยเพื่อนมันไปสูงเกินไปผมเทยังไม่มาไงเลยไม่อยากเล่นเห็นไหมผมเจ็บได้นะ เจ็บได้แต่ยังยิงได้เรื่อยๆไง แต่ไม่กี้ไม่ค่อยใช้ไม่ชอบอะไร โอ้โหนัดเดียวนะทุกคน
Those without honor have no place on the
ดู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  ไม่ขี้ไม่ขี้ เห็นไหมโดนได้แต่เราก็ต้องยิงได้ เข้าใจใช่ไหมคุณเข้าใจว่า carry เลยใช่ไหม
Who can stand against
เข้าใจกันแล้วคำว่า carry กันแล้วใช่ไหมโดนได้ไม่ใช่ไม่โดนแหมบางทีเห็นแล้วเจ็บใจนะ carry สมัยนี้จะ safe เกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็โดนเดี๋ยวผมก็เจ็บ เดี๋ยวผมก็ตาย จำไว้ carry เนี่ยต้อง อยู่ใน position ที่ยิงได้เรื่อยๆนะครับเจ็บได้ไม่ใช่ตายเออยกเครดิตให้เทนนะครับเล่นดีมาก เปิดชื่อให้เทนให้ดูโคตรดีเล่นโคตรดี damage สี่สิบเก้าเปอร์ kill ไปอีกสิบห้า kill โดนไปอีก สามพัน คูปอง <laughs> อันนี้ไม่เอา <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเช่นกันนะครับผมวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบคลิปนะครับไปแล้วทุกคน bye bye สวัสดีครับ